大家好สวัสดีครับมาพบกับเราซื้อกุยอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นบทที่18นะครับ วันนี้มี ประธานของโครงการนะครับโครงการภาษาจีนครับของสถาบันส่งเสริมด้านการศึกษาระหว่างประเทศนะครับคุณ วีรไทยมานีนุชเนตรนะครับมานั่งอยู่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
18 แล้วนะคะท่านอาจารย์เป็นบทที่ 18 แล้ว
วัน นี้เป็นบทที่ 18 นะครับวันนี้ท่านก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ เราต้องขอบคุณท่านมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมี ปาร์ตี้รวมมิตรภาษาจีนด้วยนะคะท่านผู้ชมก็จะได้พบว่าใน โครงการของเราเนี่ยนะคะนอกจากได้รับความกรุณานะคะจากอาจารย์จรัสประจันพานิชมาสอนในลักษณะที่เป็น 20 บทใช่ไหมคะเป็นบท
ครับ
สนทนาภาษาจีนเบื้องต้นที่เข้มข้นแล้วก็ยังมีครูพี่ป๊อปนะคะคุณณัฐพงษ์นำศิริกุลนะคะที่มาสอน ในเชิง
การสนทนา
advance ขึ้นไปการสนทนานะคะก็พื้นฐานต้องดีต้องแน่นนะคะก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ได้รับความกรุณาจากอาจารย์จรัสประจันพานิชนะคะที่มาช่วยเหลือสนับสนุนทางโครงการเทิดพระเกียรตินี้ค่ะ18นะคะบทที่18แล้วฟังแล้วใจหายเนอะเร็วมากเลยนะ
ใกล้แล้วครับ
เพราะว่าอาจารย์ทุ่มเทมากเลยค่ะท่านผู้ชมทางบ้านทุ่มเทแบบโอ้โหดิฉันเห็นแล้วยังทึ่งเลยว่าอาจารย์มาครั้งหนึ่งนี่อัดเทปหลายชั่วโมงมากด้วยความตั้งใจ อย่างเมื่อสักครู่ก็อัดแล้วหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งสังเกตที่ชุดนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน อาจารย์คะแล้ววันนี้สอนบทที่18เป็นเรื่องอะไรคะ
ครับบทนี้จะเป็นบทเกี่ยวกับการไปรับคนที่สนามบินครับ
ไปรับคนที่สนามบิน
คุณ น้ำฝนไปรับ คนที่สนามบินบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยอะค่ะ
ครับสนามบินนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มกันก่อนนะฮะ สนามบินภาษาจีนเรียกว่าอะไรทราบไหมครับ
สนามบินไม่ทราบค่ะ
สนามบินภาษาจีนนะครับ เราเรียกว่าจี场
จีฉาง
จี场
จีฉาง
จี场
จีฉาง
นะสนามบินนะครับ
สนามบิน
เวลาเราไปสนามบินนะครับ เราจะวันนี้จะมาเรียนศัพท์เกี่ยวกับการ เดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ
อาจารย์อัปเดตมากเพราะว่าต้นกรกฎาคมรู้สึกว่าจะ สนามบินจะเปิดแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
เรากำลังจะเปิดสนามบินกันนะครับเปิดประตูรับชาวต่างประเทศ นะครับโอเคนะวันศัพท์คำแรกนะครับ ฉง ฉง
ฉง
ฉงแปลว่าจาก นะฉงแปลว่า จากใช้กับสถานที่นะครับจากที่หนึ่ง ไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ใช้กับสถานที่ก็ได้เวลาก็ได้นะครับ นะจะใช้คู่กับคำว่าเต้า ต่อมาคำต่อมานะครับเต้า
เต้า
เต้าแปลว่าถึง
ถึง
นะครับ ฉงกับเต้าใช้คู่กันนะครับใช้กับสถานที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เวลาก็ได้
ค่ะ
ยังจำเวลาได้ไหมครับ เวลาสมมุติเวลา8โมงเรียกว่าอะไรครับ ปาเตียน
ป้าเกียน
เตียนปาเตียน
ป้าเตียน
นะ สมมุติว่าเราเรียนตั้งแต่8โมงจนถึง9โมง นะครับ8โมงจนถึง9โมงเราก็จะเรียกว่าปาเตียนฉง นะครับ ตั้งแต่8โมงภาษาไทยก่อนนะครับตั้งแต่8โมง ถึง9โมงนะครับตั้งแต่8โมงถึง9โมงนะครับตั้งแต่ภาษาจีนเรียกว่า
ค่ะ ฉง
ฉง8โมงภาษาจีนเรียกว่า
ตาป้าเตียน
ปาเตียนนะปาเตียน
ป้าเตียน
ถึงภาษาจีนเรียกว่าเต้า
เตา
ภาษา9โมงเราเรียกว่าอะไรฮะจิ๋วเตียนนะ
จิวเจียน
ตั้งแต่8โมงถึง9โมงนะฮะฉงปาเตียนเต้า จิ๋วเตียน นะฮะตั้งแต่8โมงถึง9โมงนะครับนี่ภาษาจีนง่ายๆนะครับ ส่วน จากใช้กับอะไรฮะ สถานที่
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับจาก ประเทศจีนประเทศจีนเรียกว่าอะไรครับ จำได้ไหมฮะ ประเทศจีนจงกัว
จงกัว
นะจากประเทศจีนถึงประเทศไทย ประเทศไทยเรียกว่า ไท
ไทกัว
กัวนะฮะจากประเทศจีนถึงประเทศไทยนะครับ
ถึง
นะจากก็คือ
ฉง
ฉงประเทศจีน
จงกัว
จงกัวถึง
เตา
เต้าประเทศไทย
ไท
ไทกัวเห็นไหมฮะง่ายๆนะฮะ
กัว ค่ะ
ดังนั้นภาษาจีนสิจากประเทศจีนถึงประเทศไทยฉง
ชง
จงกัวเต้าไท
จงกัว เตาไทกัว
กัวดีมากครับเห็นไหม จากประเทศจีนถึงประเทศไทยนะฮะฉง
ค่ะ
จงกัวเต้าไทกัว
จงกัวเตาไทกัวค่ะ
นะฮะ โอเคนะครับ คำต่อมานะครับ เครื่องบิน ไปสนามบินก็ต้องเห็นเครื่องบินนะฮะ เครื่องบินเราก็จะเรียกว่า
飞
飞机
飞
飞机นะฮะ飞机นะคือเครื่องบิน飞ก็คือบินครับ
飞
จีแปลว่าเครื่อง
机
ภาษาจีนไม่ซับซ้อนครับ เอาคำสลับกันเฉย นะเครื่องบิน นะ飞机
飞机
飞机เครื่องบินนะครับ
飞机
นะ เครื่องบินก็อาจจะไม่ได้ตรงเวลาเสมอไปนะครับถ้าล่าช้า นะถ้าเครื่องบินถึงล่าช้าเราก็จะพูดว่าหวานเตี่ยน
晚点หวางเตียน
晚点เครื่องบินล่าช้าเราก็จะบอกว่าอะไรฮะ 飞机晚点โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เฟยจีหวังเตียน
飞机晚点นะเครื่องบินล่าช้าคือ
หวังเตียน
delay นั่นเองนะเครื่องบิน delay 飞机晚点
หวังเตียน
นะ ต่อมานะครับเป็นมีรูปประโยคนิดหนึ่ง要
เย่า
了
เย่
นะ สมมุติว่า นะ จะจุดจุดจุดแล้วนะครับ จุดจุดจุดสมมุติว่าเติมว่าถึงครับ จะถึงแล้วตะกี้คำว่าถึงพูดว่าอะไรนะเต้าใช่ไหม
เต้า
เอาเต้าลงมาเติมตรงกลางนะครับ 要
เย่าเต้าเหลอ
到了นะจะถึงแล้วนะ要到了จะถึงแล้ว
อืม
เครื่องบินจะถึงแล้วนะครับก็เติมเข้าไปนะครับ
ยาเฟยจีเย่าตาเหลอ
飞机要到了นะ飞机要到了เห็นไหมง่ายๆนะครับ
เย่าเต้าเหลอ
เราฝึกแบบนี้ได้飞机要到了เครื่องบินจะถึงแล้วนะครับ
เต้าเหลอ
นะแถมศัพท์ให้นิดนึงครับ เวลาเครื่องบินจะ take off take off ก็คือออก ขึ้นบินขึ้นนะครับ นะเวลาเครื่องบินจะบินขึ้น ภาษาจีนเราเรียก ฉี่เฟย นะฉี่เฟย
ฉีเฟย
ฉี่
ฉีเฟย
เฟย เหมือนกันครับเครื่องบินจะ ออกแล้ว เราก็จะพูดว่าไงฮะ飞机要
飞机要起飞了
起飞了นะอีกทีนะครับ飞机要起飞了เห็นไหมง่ายไหมครับ
飞机要起飞了โอเคค่ะ
นะ ส่วนอีกคำหนึ่งที่ใช้อย่างเป็นทางการนะครับ เต้าตาก็คือ
เต้าตา มาถึง
บินลงมาแล้วก็ เครื่องบินแตะพื้นนะครับเขาเรียกว่ามาถึง
เต้าตา
นะครับเขาก็จะเรียกว่าเต้าตานะครับ
เต้าตา
ดังนั้นเราก็จะเมื่อเรา จะพูดว่าเครื่องบินจะมาถึงแล้วเราก็ต้องพูดว่าอะไรฮะ
飞机要到达了
飞机要到达了นะ飞机要到达了ง่ายไหมครับ
要到达了โอเคค่ะ
ง่ายนะฮะ ต่อมานะครับ คำว่าประมาณนะครับ ประมาณภาษาจีนจะพูดว่าต้าไก่
ตาไก่
ต้าไก่
ตาไก่
สมมุติว่า เราเครื่องบิน นะเครื่องบินมาถึงประมาณ 10 โมง เราก็ควรจะไปถึงสนามบินประมาณ 10 โมงใช่ไหมถ้าเราจะไปรับ
ค่ะ
นะ ดังนั้น ถ้าถามว่า ประมาณกี่โมง นะครับประมาณกี่โมงเราก็จะนะ คำว่ากี่ ยังจำได้ไหมฮะคำว่ากี่ใช้คำว่าจี
จี
นะใช้คำว่าจี
จี
กี่โมงพูดว่าไงฮะ几点
几点
几点ดังนั้นประมาณกี่โมง ก็ใช้คำพูดว่าไงฮะ大概几点
大概几点
นะ大概几点ประมาณกี่โมง
该几点
นะฮะ สมมติว่าประมาณ10โมงแล้วก็พูดว่า大概10点นะ 大概10点ประมาณ10โมง
大概十点
นะฮะ เอาง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับเวลาเราไป รับที่สนามบินนะเราก็ต้องไปถึงก่อน นะเราก็ต้องไปถึงก่อนนะครับ ก่อนเราก็เรียกว่า先先นะ 先
先先
นะ先到ถึงก่อน นะ 先到นะ先到ถึงก่อน
先到
นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นคำศัพท์เฉพาะนิดหนึ่ง นะ辛苦辛苦
辛苦
นะเวลาคนเดินทางมาจาก เดินทางโดยเครื่องบินนะครับก็จะเหน็ดเหนื่อย นะฮะเหน็ดเหนื่อยหรือลำบากเราก็จะใช้คำว่า
辛苦
辛苦辛苦
辛苦
นะพวกคุณลำบากแล้วคนจีนชอบพูดประโยคนี้มาก นะพวกคุณลำบากแล้วจำพวกคุณได้ไหมฮะ你们
你们
นะพวกคุณลำบากแล้ว你们
你们辛苦
辛苦了นะ你们辛苦了นะพวกคุณลำบากแล้วพวกคุณเหนื่อยแล้ว
辛苦了
นะ你们
辛苦了
辛苦了你们辛苦了
辛苦了
นะ ต่อมานะครับ นะ คำนี้ต้องจำนะครับ บริกรทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในร้านอาหาร นะครับโรงแรมหรือว่าที่ที่เราไปใช้บริการ เราจะเรียกว่า服务员ทีนะครับ
服务员
服务员ทีครับ服务员
服务员
服务员ก็คือบริกร
服务员
นะครับคนที่ทำหน้าที่บริการ นะฮะ ต่อมาครับ คำถาม ที่ถามกันบ่อยๆทำไม ทำไม为什么
为什么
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 นะทำไมนะ为什么ทำไม เครื่องบินมาถึงช้า นะตะกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมมาเครื่องบินมาถึงช้าแล้วเราพูดว่านะ飞机晚点นะ飞机晚点
飞机晚点飞机晚点为什么
นะถ้าเรา จะถามว่าทำไมเครื่องบินล่าช้าก็เรียงประโยคเข้าไปนะ为什么
为什么飞机晚点
飞机晚点นะ为什么飞机晚点
为什么飞机晚点
นะทำไมเครื่องบินมาช้า
อืม
นะครับ นะ ง่ายมากนะครับ ต่อมานะครับ จะยากนิดหนึ่ง一会儿一会儿แปลว่าสักครู่
一会
สักพัก นะสักครู่หรือสักพักหนึ่ง นะครับ เวลาเราไปนั่งคอยนะครับนั่งรอนั่งคอยสักครู่หนึ่ง นะแล้ว บริกรก็จะให้เรานั่งนะครับเชิญนั่ง แล้วเขาก็จะพูดว่านั่งสักครู่นั่งสักพัก นะคำว่านั่ง ท่านยังจำได้นะครับแปลว่าสั่ว นะสั่ว นั่งสักครู่หนึ่งเราก็จะพูดว่าสั่วอี会儿
坐一会
นะสั่วอี会儿
坐一会
นะนั่งสักครู่ นะสั่วอี会儿นะนั่งสักครู่นะครับ ต่อมาคำนี้ครับคำนี้ เป็นคำ ที่ค่อนข้างจะ มีระดับมากนะครับหมายถึงว่า ขอบคุณที่เราเรียนไปเราพูดว่าเชี่ยเชี่ยถูกไหมครับ คำว่าเชี่ยเชี่ยเนี่ยก็คือเป็นการขอบคุณทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการขอบคุณมากๆ
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
นะขอบคุณมากๆขอบพระคุณ
อืม
รู้สึก ซาบซึ้งน้ำใจใช่ครับ
ซาบซึ้งใจ ค่ะ
เราก็จะใช้คำว่าการเชี่ย นะการเชี่ย
การเชื่อ
นะก็จะ มีความขอบคุณมากกว่าเชี่ยเชี่ยนะครับใช้คำว่า 感谢
ค่ะ การเชื่อ
นะ感谢อีกทีนะครับ 感谢
การเชื่อ
นะ ส่วน คำต่อมานะครับ จะไม่ใช้บ่อยนะครับ
ค่ะ
ไปรับคน รับ นะครับเราก็จะใช้คำว่าเจ
เชื่อ
เจ
เชื่อ
เพื่อน นะสมมุติว่าไปรับเพื่อนที่สนามบิน นะครับไปรับเพื่อนที่สนามบิน去机场
去接
接朋友นะ去机场接朋友
去机场接朋友
นะ ไปรับเพื่อนที่สนามบินอีกทีนะครับ
朋友นี่
去
朋友นี่คือเพื่อนถูกไหมคะอืมจำได้
ใช่ครับดีมากครับที่ยังจำได้เก่งมากนะฮะ
<laughs>
去
ชื่อ
机场
机场接
接朋友
朋友
去机场接
ชื่อ 机场接
朋友
朋友
นะไปรับเพื่อนที่สนามบิน
ที่สนามบิน
นะ จะสลับกันนิดหนึ่งไปสนามบินรับเพื่อนนะภาษาจีนนะ去机场接朋友นะ ต่อมาครับ เหลือ2คำสุดท้ายถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็ต้องเดินทางโดยแท็กซี่
แท็กซี่
นะครับ แท็กซี่ภาษาจีนนะเรียกว่า出租车นะ 出租车นะ 出租车ก็คือแท็กซี่นะครับ
ชูจูเชอ ชูจูเชอ แท็กซี่
出租车นะ คำว่า ต่อมานะครับถ้ามีรถส่วนตัวก็ขับรถส่วนตัวไปรับนะเราก็พูดว่า开车ขับรถ นะ 开车นะขับรถ
开车
นอกจากคำว่ารถยังเป็นพาหนะอื่นก็ได้นะครับ ขับเครื่องบินครับตะกี้เราเครื่องบินว่าไงนะ
ค่ะ เฟยจี
飞机นะขับเครื่องบินเราก็ต้องใช้คำว่า开เหมือนกันนะ
ไข่ ไข่เฟยจ
开飞机ใช่แล้วนะถ้าเป็นกัปตันขับเครื่องบินนะฮะเราก็ต้องเรียกว่า开飞机
ี เฟยจี
นะฮะ เรือตะกี้จำเรือได้ไหมเรือพูดว่าไงนะฮะเรือบทที่ไปสวนสัตว์
วางไว้ที่สวนสัตว์แล้ว
เรือแปลว่าฉวน
<laughs> ฉวง
นะฉวนนะฮะ
ไข่ฉวง
开船ดีมากฮะ开船
ไข่ฉวง
ขับเรือนะครับ แล้วก็ใช้บ่อยนะครับ开车开飞机开船นะครับ ขับรถขับเรือขับเครื่องบิน
ค่ะ
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ บทนี้ก็จบลงแล้วนะครับ
ได้ประโยคมากมายค่ะท่านอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะไปทบทวน
จำ ครับจะก็เปิดซ้ำเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าคือคำศัพท์เหล่านี้ที่เป็นปัญหาเลยเคยไปเรียนนะคะก็เสียเงิน เป็นหมื่นหลายหมื่นอยู่ด้วยถ้าจะจบคอร์สนะคะ แล้วก็ยากแล้วก็มีความรู้สึกว่า คือไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศไทยนะคะหรือว่าอยู่ต่างประเทศดิฉันว่าภาษาจีนเนี่ยก็สำคัญมากๆเลย
ใช่ครับ
อันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยนะคะที่อาจารย์จรัสได้ให้ความกรุณามาให้ความรู้กับประชาชนฟรีนะคะอันนี้จะบอกว่าเซี่ยเซี่ยคงไม่พอต้องบอกว่าการเสีย
ใช่ครับ 感谢
นะคะการเสียกับอาจารย์จรัสจำหลัดเอาใหม่นะคะ จะใช้คำว่านะคะเอาใหม่นะคะ1
感谢
2 3จะใช้คำว่าการเสียเอาขอโทษค่ะ1 2 3จะใช้คำว่าเสียเสียคงไม่พอนะคะสำหรับจิตใจที่บำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะต้องใช้คำว่าการเสียกับอาจารย์จำรัดมากๆเลยค่ะ
ด้วยความยินดีครับก็เหลืออีก2บทนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันบทหน้านะครับ 再见。
ใจเจียน